เลิฟขา มามีจับแต่งหน้าเหรอลูกหืม เอามาอะลูกเกาคอเกาคอหัวปากเหลือหมดแล้วลูก มีจับแต่งหน้าเหรอ นี่ซูมทำไมเนี่ย ซูมหน้าเลิฟเลยใหญ่เลย โอ้ยปากเลอะ มามีขอโทษลูกมามีขอโทษนะ มามีก็แค่อยากจะแต่งหน้าเลิฟกับมามีพร้อมกัน เอ้ยไม่ถามเลิฟสักคำเลยใช่ไหม แต่เลิฟก็ยอมให้มามีแต่งนี่ ขอโทษนะขอโทษนะไอ้แมวมีความสุข มีความสุขเปล่า แต่งหน้ากับหมามี เลิฟจะได้สวยด้วยกันไง อืมหน้าบึ้งตึง ก็เลิฟมานั่งข้างๆหมามีทำไมอะหมามีแต่งหน้าอยู่อะมีจับแต่งเลิฟก็ไม่ถอยอะ มีก็เลยเต็มที่เลย ไม่ได้แกล้งเขานะคะ แต่แบบว่าเขาเห็นเราแต่งหน้าทุกวันแล้ววันนี้เขากระโดดมาบนโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วเราก็เลยนั่งแต่งต่อ เราก็เลยเราเอา มาสคาร่าเอ้ยไม่ใช่มาสคาร่า blush on นะคะทาเขาเขาก็เฉยปล่อยให้เราทาเขาก็หลับตาพริม ยกเว้นตอนทาลิปสติก แล้วทาลิปสติกแล้วเขาแบบว่าลุกขึ้นเลย <laughs> เหมือนแต่นอกนั้นเขาก็ให้เราจับแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็อย่าว่าทรมานแมวเลยนะ ไม่ได้ว่านะ แก้สนุกสนุกขำๆเดี๋ยวลบออก <laughs> นะอ้วนเนาะ อืมอ้วนอย่าทำอย่างนี้ดิเหมือนมีปิดกล้องไม่ได้แล้วเนี่ย